สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปบอกต่อบุญนะคะ ทำไมเอิญถึงอยากจะมาทำคลิปทำบุญอ่ะอาจจะ เอ่อนอกเหนือจากคอนเทนต์ช่องนิดนึง แต่ก็มันเป็นตัวตนของเราเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำไมเอิญถึงอยากมาทำคอนเทนต์นี้ ทำไมเอิญถึงอยากมาทำคลิปทำบุญนี้ มาดูวิดีโอนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เสียงสะอื้นในใจแต่บ่มีไผ ได้ยิน ความปวดร้าวกัดกินใจสล
ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย ครอบครัวผู้ที่สูญเสียนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ที่สูญเสียไปสู่ ภพภูมิที่ดีนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่เอิญอยากมาทำคอนเทนต์นี้ เอิญดูแล้วเอิญรู้สึกว่า เอิญสะเทือนใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพียงแค่ดูคลิปนี้ให้จบก็ถือเป็นการทำบุญแล้ว เราจะไม่ได้มาชวนทุกคนให้บริจาค เราจะไม่เปิดรับบริจาคนะคะ แต่ขอแค่ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้ ทุกคนได้รับรู้ให้เพื่อนในเฟซนะคะ ให้ มีสื่อโซเชียลตรงไหนก็แชร์ไปนะคะ เอิญขอแค่นี้จริงๆนะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันนะคะ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งดีนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะได้กี่บาท เราจะนำยอดทั้งหมดนะคะ ไปมอบให้กับครอบครัวผู้ที่เขาสูญเสียนะคะ โดยที่จะเอ่อโอนหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ขอดูยอดก่อนนะคะ ก็คือยอดทั้งหมดเลยนะคะ ถือว่า เป็นน้ำใจจากแฟนคลับเอิญ เป็นน้ำใจจากคนดูคลิปจากช่องเอิญนะคะ เอิญก็ขอเป็นตัวแทน ขอเป็นสะพานอะไรอย่างงี้นะคะ เอิญก็ทำคลิปแล้วก็อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ คลิปนี้เอิญจะพาทุกคนไปดูสถานการณ์ว่าเออมันหดหู่ มันเงียบเหงา เพียงใดนะคะ ที่ที่ประกาศล็อกดาวน์แล้วก็เป็นโควิดระลอกสามนะคะ แทนที่มันจะดีขึ้นเนาะ โอเค ไปกันพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลยว่า มันจะเป็นยังไงบรรยากาศโควิดนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้คือทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเอิญต้องไปแวะเติมน้ำมัน บรรยากาศตอนนี้ก็ยังมีรถสัญจรอยู่นะคะ แล้วก็มี ร้านค้า ร้านค้ายังไม่เจอที่เปิดนะคะ แต่จริงๆเราก็จะไปซื้อของแหละ ขับไปเรื่อยๆ กล้องคือแบบ the best มากอะ <laughs> แต่ร้านร้านค้าข้างถนนตอนนี้ปิดแล้วนะ ยังมีรถอยู่นะคะ ยังมีรถสัญจรไปมา แต่ถือว่าน้อยมาก น้อยกว่าปกติ นับคันได้เลยอ่ะ ข้างหน้ามีสองคัน ซึ่งดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ หดหู่ใจ เหมือนทุกคนเคอร์ฟิวนะคะ รีบกลับบ้านอ่ะ ขับเร็วมาก ยังมีร้านค้าเปิดอยู่ อันนี้เข้ามาในเมืองนิดนึงแล้ว ยังมีร้านค้าเปิดอยู่ แก๊ปก็ยังวิ่งอยู่นะคะ มันมีเวลาอยู่อ่ะ สามสิบนาทีอ่ะ ป่ะ เดี๋ยวเข้าซอยแหล่งท่องเที่ยวกันละ ไปดูกันบรรยากาศ เป็นยังไงนะคะ มืดสนิทนะคะ แต่ก็ยังมีร้านขนมปังที่เรากินประจำเปิดอยู่ เมื่อกี้ก็ลงไปสั่งขนมปังมา ข้างหลังนี่คือไม่มีรถตามเออเลยนะ ข้างหน้าก็มีรถแค่สวนมา อีกหนึ่งชั่วโมงเคอร์ฟิวนะคะ ที่นี่ก็ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงแล้วอยู่ในหนึ่งในยี่สิบเก้าจังหวัดนะคะ ที่ประกาศเป็นพื้นที่สีแดง พ่อค้าแม่ขายจริงๆก็ต้องรีบเก็บนะ เพราะว่ามันล้าง ล้างถ้วยเก็บร้านไม่ทันในเวลาชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย ร้านผัดไทยก็ปิดแหละ กะว่าจะมาซื้อผัดไทยคงไม่ได้กินแล้วล่ะค่ะ ซอยนี้จะเป็นซอยร้านนวดนะคะ บ้านสามสิบหลังเนี่ยคือร้านนวดไปแล้วประมาณ สิบห้าหลังได้มั้ง นะคะ แต่ตอนนี้คือปิดหมด รถจอดเรียงรายนะคะ ถามว่ามันแย่ไหม ก็อย่างที่เห็นนะคะ ซอยนี้เคยเป็นซอยที่คึกคื้นคนเดินแบบไม่ต่างจากพัทยาค่ะ แต่ตอนนี้คือมืดมาก มืดแถมติดประกาศขายอีกนะคะ ไม่ขายกระเช่าอ่ะ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาเช่า แล้วคนซื้อจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนะคะ นอกจากจะแบบ เงินเย็น เงินของปู่ของทวดที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ถือโอกาสซื้อถูกก็ซื้อได้อะไรเงี้ย นะคะ ซอยนี้เขาเรียกว่า ถ้าคนพื้นที่เขาจะเรียกว่าซอยฝรั่งนะคะ ซอยฝรั่งเดินหรือบาร์ฝรั่ง นะคะ ก็จะมีร้านแบบบาร์ติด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 กันเลยนะคะ แต่ดูสิคะ อย่างที่เห็นนะคะ เงียบกริบ มอเตอร์ไซค์สวนมา มันเป็นซอยเล็กๆนะคะสำหรับคนเดิน นะคะ แต่รถเราเอาเข้ามาได้เพราะอะไร เพราะว่ามันปิดหมดดูสิคะ หมาสักตัวยังไม่มีเดินนะคะ มีคนนั่งอยู่บนรถ เอิญเอิญเอง เดี๋ยวจะบอกว่าแล้วหมาที่ไหนพูดอยู่นะคะ เอิญเอง เอิญเองนะทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะก็ เอิญจะ โอ้ยมีผู้ชายหล่อ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เอิญก็จะ คลิปนี้นะคะ ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เอิญก็จะรวบรวม ส่งไปให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ มอบให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มากน้อยเพียงใดนะคะ เพียงแค่ทุกคนเข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ยอดทั้งหมดก็โอนให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับโควิดเลย เพราะว่าสิ่งที่เห็นคือน้ำตามันจะไหลอะ คือคลิปนั้นนะคะ โอ้โห ว่าที่จีนเห็นแต่ที่จีนนะคะ มาเห็นที่ไทยคือ ไม่ใช่เลยนะคะ ถนนเส้นนี้คือบาร์คือร้านอาหารชื่อดังของที่นี่นะคะ โรงแรมชื่อดังอยู่ซ้ายมือ ลึกเข้าไปซอยข้างในขวามือนี่คือเป็นบาร์เป็นผับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ตอนนี้คือ เงียบสนิทนะคะ ตอนนี้เวลาเกือบสองทุ่ม สุดนะ นักท่องเที่ยว ก็มีบ้างนะคะ แต่คาดว่าน่าจะมาจาก กรุงเทพ นะคะ จริงๆก็ไม่น่าปิดไฟหมดเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะ มันจะโควิด มันจะอะไรก็ไม่น่าทำให้มันมืดขนาดนี้เลยนะคะ มืดมาก ก็ยังมีรถตรงเตงนะเนี่ย ข้างหน้าเป็นรถตรงเตงนะคะ ขายของนะคะ ก็ ไม่ขายก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเนาะเนี่ย รถตรงเตงก็ยังมีนะคะ เข็นไป หมดซอยนะคะ ความยาวของซอยก็ประมาณ สอง ประมาณอ่ะสองกิโลได้ จบซอยนะคะ ปิดหมด ปกติเนี่ยที่เนี่ยคือเที่ยงคืนก็ยังไม่ปิดนะคะ พามาดูซอยนี้จริงๆมันเป็นซอยข้างๆกันแหละ แต่ว่ามันคนละฝั่ง แต่แถบนี้ก็คือร้านอาหารทั้งแถบบาร์ทั้งแถบผับทั้งแถบนะคะโต๊ะสนุกเอยบาร์เอยดูสิ ดูความเงียบสิดูความวังเวงสิคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเล่าเรื่อง ผีนะ คลิปนี้พามาชมสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะคะ เมืองท่องเที่ยวขึ้นชื่อเออไม่รู้ว่าอันดับที่เท่าไหร่ของประเทศไทยนะแต่ว่า มันก็เป็น ไม่มีใครไม่รู้จักอะฮะ คือร้านทำกับข้าวก็เปิดทำให้ผัวให้เมียกินแค่นั้นน่ะ นะคะไม่ได้ทำให้ ไม่ <laughs> ได้ทำให้ลูกค้ากินอ่ะเปิดทำกินกันเองอ่ะตอนเนี้ยนะคะ ใครอยู่รอดก็ ไม่ใช่ใครอยู่รอดสิทุกคนต้องสู้นะ มันอาจจะ ยากหน่อยมันอาจจะ ลำบากหน่อยคือใช้คำว่าลำบากแทบจะขาดใจเลยแหละ คือวินาทีนี้คือสุดแล้วนะ สามปีโควิดแทนที่จะดีขึ้นนะคะ กลับทรุดลง จะโทษใครล่ะ โทษใครอะ ตั้งคำถามนี้เลยโทษใครเม้นมาข้างล่างเลย นะคะ บางคนก็จะบอกโทษตัวเองบางคนบอกโทษรัฐบาลบางคนบอก โทษประเทศต้นกำเนิดโทษทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ปิดหมดนะคะก่อนหน้านี้ยังมีเปิดล้อมล่อบ้างนะซอยนี้ก็จะมีฝรั่งแบบขับ chopper มาคนเดียวมาแอลสาวมานั่งแบบเท่ๆนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ look เอ่อดูสิ ปิดหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบประกาศขายอันนี้พูดด้วยแบบ พูดด้วยอารมณ์พูดด้วยแบบความ อัดอั้นตันใจนะคะ เอิญไม่เคยเห็นแบบนี้เอาจริงๆ อย่างน้อยมีแสงสว่างเวลาเราขับรถเข้าไปในผับในบาร์เนี่ยในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย เราเห็นแสงสว่างเราเห็นแบบว่า แสงสว่างลำไรเอิญยังพอใจชื้นนะนี่แบบปิด สนิท นะคะจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะมีสาวๆมานั่งแอลแบบขวาขาไขว่ห้างทาเล็บทาอะไรอยู่บ้างแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้ก็เส้นในเมืองนะคะ รถก็ยังมีอยู่ รถยังมีคนยังมีเดิน โอเคอันนี้ก็พามาดูนะคะสถานการณ์โควิดปัจจุบันว่ามันเงียบเหงาขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันละกันเนาะ ไป